สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับวิชาพละศึกษานะครับ เรายังอยู่ใน หน่วยการรู้ที่ 5 นะครับ เรื่องสนุกกับเกมเบตเตอร์เลตนะครับ ในเนื้อหาของเกมเบตเตอร์เลตนะครับคุณครูจะมีเกมทั้งหมด 7 เกมมาสอนนักเรียนนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นเกมที่ 4 นะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เมื่อเราได้ไปโรงเรียนนะครับ เราได้เรียนหนังสือ ในเวลาว่างนะครับ เราก็อาจจะมีกิจกรรมการเล่นเกมนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน และกิจกรรมการเล่นเกมนะครับ ก็จะทำให้เรามีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมนะครับ ร่างกายเราได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าหลังจากเลิกเรียนเรากลับมาบ้านนะครับ ช่วงเวลา หลังเลิกเรียนเวลาว่างนะครับ หรือเสาร์อาทิตย์ นักเรียนก็อาจจะเอากิจกรรมการเล่นเกมต่างๆ ที่คุณครูได้สอนนะครับ ไปเล่นกับพี่ๆน้องๆที่บ้านหรือไปเล่นกับเพื่อนแถวบ้านได้นะครับ แต่เนื่องจากณตอนนี้นะครับสถานการณ์ โรคโควิดกำลังแพร่ระบาดนะครับ นักเรียนก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ ก็อย่าเพิ่งไป เล่นกับใครๆนะครับ เพราะว่ามันก็อาจเกิดอันตรายได้นะครับ มาดูนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เกมที่คุณครูจะมา สอนนักเรียนนะครับ คือเกมคนเก็บขยะนะครับ จุดมุ่งหมายของเกมนี้นะครับ จะฝึกความคล่องแคล่วว่องไวให้กับนักเรียนนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีเศษกระดาษนะครับ ขยำเป็นก้อน เพื่อจำลองเป็นขยะนะครับ แล้วก็จะมี กระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมประมาณกระดาษ A4 นะครับ คนละ 1 แผ่น นะครับ แล้วก็นกหวีดหรืออุปกรณ์ที่สามารถส่งเสียงได้นะครับ 1 ชิ้นนะครับจำนวนผู้เล่นนะครับ ตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปนะครับ 4 คน 5 คนขึ้นไปได้เลยนะครับ อาจจะ 7-8 คนก็ได้นะครับ ยิ่งจำนวนผู้เล่นเยอะเกมก็ยิ่งสนุกนะครับ ทีนี้มาดูกติกาการเล่นนะครับ อันดับแรกนักเรียนจะต้องหาผู้เล่น 1 คนนะครับ เป็น ผู้ให้สัญญาณนกหวีดนะครับ หรือเป็นตัวแทนของคนที่ทิ้งขยะนะครับ 1 คน แล้วผู้เล่นที่เหลือนะครับ เราจะจับกลุ่มเป็นวงกลมนะครับ แล้วนั่งลงให้เป็นรูปวงกลม แล้วก็นำกระดาษคนละ1แผ่นนะครับ วางไว้ด้านหน้าตัวเอง ทำเป็นเสมือนบ้านของตัวเองนะครับ กระดาษ1แผ่นที่วางอยู่ด้านหน้า วิธีการเล่นนะครับ ให้ ผู้ที่เป็นคนทิ้งขยะ1คนที่มีนกหวีดอยู่นะครับ หันมาแล้วนำกระดาษที่ขยำเป็นก้อนที่จำลองเป็นขยะ วางไว้ที่หน้าผู้เล่นของใครก็ได้1คนนะครับ เสร็จแล้วก็หันหลังให้ผู้เล่นที่นั่งอยู่นะครับ แล้วผู้เล่นที่นั่งอยู่นะครับ ก็จะเริ่มส่ง ขยะที่เป็นก้อนนะครับ ส่งวนทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ตกลงกันส่งไปเรื่อยๆนะครับ ส่งไปใส่บ้านของเพื่อนที่เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านหน้า ส่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ผู้ทิ้งขยะที่ยืนอยู่ที่มีสัญญาณนกหวีดอยู่นะครับ เป่านกหวีดเมื่อไหร่ ก้อนขยะอยู่ที่หน้าใครคนนั้นก็จะต้องออกจากการเล่นนะครับ แล้ววงก็จะค่อยๆเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาผู้ชนะได้1คนนะครับ อันนี้คือเกมคนเก็บขยะนะครับ เมื่อเล่นครบแล้วหาผู้ชนะได้1คนแล้ว เราก็มาสลับสับเปลี่ยน หา1คนนะครับ ไปเป็นตัวแทนคนทิ้งขยะที่ถือนกหวีดอยู่นะครับ สลับกันเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ